ละครแอนเคนช็อคแรง ยิ่งฉายเรตติ้งยิ่งลด ชาวเน็ตวิเคราะห์ทำไมคนเท ผิดฟอร์มสองพระนางระดับตำนานของช่อง 3 ที่จับคู่กันเมื่อไหร่ดังเปรี้ยงเมื่อนั้น เพราะซุปตาร์ 2550 ผลงานละครคู่เรื่องใหม่ของแอนเคน ยิ่งฉายเรตติ้งยิ่งลดลงเรื่อยๆ EP ล่าสุดบอกเลย ดูตัวเลขแล้ว สูดหายใจฮึบเรียกพลังกันด่วนๆเลยล่ะค่ะ เพราะทำไปได้แค่ 1.3 ลดลงจาก EP ที่แล้วไปอีก ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตแฟนละครนั้นก็ไม่พลาด รีบหาสาเหตุกันด่วนๆว่าเพราะอะไรทำไมคนดูถึงเท ส่วนเหตุผลนั้นก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แล้วคนที่ชอบเขาก็ชอบเพราะอะไร แล้วทำไมคนอีกฝ่ายถึงไม่ชอบ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ดังนี้ 1. ไม่ชอบเพราะแนวละครแอนไม่เหมาะกับบทแนวคอมเมดี้จ๋าๆ แล้วผู้ชมอยากดูแนวดราม่าหรือใช้ฝีมือทางการแสดงมากกว่า 2. แอนเคนนั้นยังเคยเล่นเป็นพระเอกนางเอกได้อีกเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าแนวคอมเมดี้แบบนี้ถึงเล่นก็เสมอตัว ถ้าอยากให้เป็นกระแสก็ต้องเป็นบทที่มันเป็นกระแส คิดว่าเรื่องที่แอนเล่นกับอนันดา เกมรักทรยศ ถ้าบทดีก็น่าจะปังได้ 3. ซุปตาเป็นที่บทครับ คนรอดูตอนเปิดตัวเยอะมาก ดูจากยอดดูออนไลน์ EP 1 ที่ทำสถิติเปิดตัวสูงสุดของปีนี้ 4. เพราะละครมันมีสูตรสำเร็จไง ละครมันถึงแนวเดิมๆ ไม่ก้าวข้ามอะไรเดิมๆสักที พอแบบมีละครที่แปลกแหวกแนวมาที ก็คือแบบ ไม่รุ่งไปเลย ก็ร่วงไปเลย เพราะคนไม่ชอบ อย่างเรื่องนี้ก็แนวละครชีวิตจริง บทเบาๆ คนอาจจะไม่ชอบ แต่คนชอบก็มี 5. ชอบคำนี้ละครไม่มีสูตรสำเร็จ อย่ายึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ คือใช้ได้กับเรื่องนี้จริงๆ เขาสองคนนั้นยืนอยู่บนจุดสุดยอด แต่วันนี้ถึงละครเรตติ้งไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของละครไทย ทางภาพสีการตัดต่อ ยิ่งกับแฟนละครของแอนเคนก็ยิ่งดีใจที่สุด 6. มีแต่คนบอกว่าดูเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง แต่นี่ชอบมากเลยนะ มันเป็นแนวละครที่แปลกใหม่ดีอะ ความมุมกล้อง มูดโทนต่างๆ เหมือนภาพยนตร์ ละครซ้อนละคร คนบางกลุ่มอาจจะเข้าไปไม่ถึง เพราะชอบเรื่องราวที่ประติดประต่อกัน มีการผูกปมเรื่องต่างๆปะ แต่เรื่องนี้ปมน้อยคลายไว เบาสมองดีมากนะ เรียกได้ว่ามีมุมมองหลายมุมมองให้ได้คิดตามเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ